ก็กลับมาอัปเดตข่าวสารรายวันประจำวันเหมือนเดิมนะครับผมถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นเทศกาลสงกรานต์วันแรกนะครับแต่ว่าทางช่อง São Paulo ของเรานั้นก็ไม่ได้หยุดผลิตคลิปผลิตข่าวแต่อย่างใดนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดไม่ได้ออกไปเล่นสงกรานต์นะครับอยู่บ้านก็สามารถเปิด São Paulo ของเรารับชมแก้เหงาแก้เครียดไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับผมโดยข่าวสารในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารของนักเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งในต่างแดนอย่างเจ้านิโคลัสมิเกลสันแหละครับผมที่เจ้าตัวนั้นก็ทำประตูให้ โอ บี โอเดนเซ่อีกแล้วล่ะครับแต่ว่าทีมนั้นพ่ายแพ้คู่แข่งคาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับผมก็ถือว่าผลงานโดยรวมของเจ้าตัวเนี่ยถือว่าโคตรดีโคตรสุดกันเลยทีเดียวนะครับโดยเจ้ารุกโซนิโคลัสมิเกลสันนะครับผมแบ็คขวาทีมชาติไทยนะครับก็ซัดประตูที่สองในลีกเดนมาร์กในเกมแดนิสเปอร์ลีกนะครับผมฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นัดเปิดบ้านแพ้กับ วีบ็อกนะครับหนึ่งประตูต่อสามเมื่อคืนวันศุกร์ที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับโดยดาวเตะในวัยยี่สิบสี่ปีนะครับผมลงสนามเป็นตัวจริงนะครับให้ โอ บี โอเดนเซ่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับในเกมวันนี้นะครับผมก่อนที่จะเติมขึ้นมาทำประตูในจังหวะพักอกในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ยิงมุมแคบๆนะครับเหมือนซอนฮึงมินยิงทีมชาติไทยของเราเลยนะครับผมให้ โอ บี โอเดนเซ่นั้นขึ้นนำวีบอกไปในนาทีที่สิบสี่นะครับผมโดยประตูดังกล่าวนะครับของเจ้านิโคลัสมิเกลสันก็ถือว่าเป็นประตูที่สองในลีกเดนมาร์กแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเจ้าตัวเคยยิงใส่อาฮุฟนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้จะขึ้นนำก่อนจากประตูของเจ้ารุกโซ่นะครับแต่สุดท้าย โอ บี โอเดนเซ่นะครับก็ถูกวีบอกยิงคืนสามประตูรวดเลยนะครับผมทำให้เปิดบ้านพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามนะครับผมโอ้โหก็ถือได้ว่าเสียดายนะครับสำหรับ โอ บี โอเดนเซ่นะครับแต่ว่าผลงานส่วนตัวของเจ้ารุกโซ่ก็อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็หลังจบเกมเกมนี้นะครับผมเจ้าตัวก็คว้าตำแหน่ง Man of the Match ของทีมไปครอบครองนะครับผมจากผลงานที่โดดเด่นสุดในบรรดาสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นของ โอ บี โอเดนเซ่เลยนะครับก็ในณเวลานี้นะครับผมทีมใหญ่ๆจากลีกแถบสแกนดิเนเวียนะครับก็กำลัง scout ติดตามฟอร์มของเจ้ารุกโซ่กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวละครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องมันต่อไปนะครับก็เอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตาม